เท็จหมด เพราะจริงแล้วพี่จะแถลงข่าวไม่ได้นะตอนนี้พี่นั่งอยู่ในคุกนะ แต่นะงั้น พี่ทำธุรกิจกัญชา
ค่ะ
พี่เป็นคนที่สนับสนุนกัญชาเพื่อทางแพทย์
อืม
พี่เห็นผลประโยชน์จากมันเยอะมากแต่วันนี้พี่ว่ากัญชาในเมืองไทยเนี่ยมันมีผลประโยชน์สูงที่อยาก discredit กัน เพื่อไม่ให้ ข้อเท็จจริงออกมา คนที่ใช้กัญชา อยู่ในความปลอดภัยมากกว่าคนที่ใช้เหล้าบุหรี่
อืม
เยอะ ตอนนี้เลขชัดเจน ยาอียาบ้ายอดขายลดลงเพราะคนใช้กัญชา นะครับไอ้ที่เราเคยบอกข่าวกันว่า เดี๋ยวจะมียาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ประเทศไทยจะเป็นกลิ่นสีเขียวทั้งประเทศเลยนึกออกไหม
ค่ะ
เป็นไหม
ไม่เป็น
ตั้งแต่กัญชาถูกกฎหมายมาจากวันที่เก้าเนี่ยมีคนตายสักคนหนึ่งเนี่ย ก็ยังไม่มี งั้นพี่จะบอกว่า พี่ไม่มองว่าพี่ชื่อเสียพี่มองเป็นโอกาส
อืม
ที่ท่านผอ.ศุลกากร ให้แก่พี่ได้มาอธิบายประชาชนฟัง แต่ในคนที่เป็นผู้ใหญ่เองอ่ะก็ควรจะเช็คกฎหมายให้ดี
อืม
พี่เป็น super super เช็คกฎหมายเลย พี่มีเอกสารอยู่ในมือเพียบพี่ไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายอยู่แล้ว พี่เป็นห่วง ในสิ่งที่ถูกต้องนะครับก็แค่นั้นเนี่ยงั้น ยินดีที่จะเสียชื่อในเรื่องนี้ก็แล้วกัน
แต่สิ่งที่แบบอย่างอย่างที่เขาเหมือนกระตุ้นเศรษฐกิจพัฒนาอยากให้คนไทยได้ได้มีอาชีพได้เงี้ยแต่ทำไมเราไปนำเข้าจากต่างประเทศ
เกคำถามนี้ก็คือว่า ทำไมพี่ถึงไปนำเข้าโดยที่เจตนาก็คืออยากให้กระตุ้นเพราะอะไรพี่เองก็ปลูกในเมืองไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเราได้ปลูกทั้งหมดเนี่ยเกือบที่มอที่พี่บินกลับมาที่พี่จะบินกลับมาจากมอขอนแก่นนะ
ค่ะ
พี่ปลูกที่มอขอนแก่นเนี่ยห้าสิบไร่นะ
อืม
พี่ปลูกที่เพชรเกษมอีกอ่าแปดไร่ แต่เพราะอะไรเพราะพอออกกฎหมายปุ๊บเนี่ยสินค้าไทยมันไม่มี
อืม
นะสินค้าไทยมันไม่มีนะครับนี่คือสินค้าไทยที่เราก็ปลูกและขายอยู่นะ นะครับ สินค้าไทยมันยังยังไม่ได้มาตรฐานอ่ะ
อืม
มันยังไม่ได้ ยังไม่ได้ของที่ดีนะแต่สิ่งที่เรานำมาจากต่างประเทศเนี่ยเพื่ออะไรเพราะเป็นแม่บทอันนี้จะเจ๋งนะพี่นำต่างประเทศมาอะไรเพราะมันเป็นแม่บท
ค่ะ อ๋อ
ว่าคนที่ปลูกเนี่ยควรจะปลูกยังไงควรจะใช้สินค้ายังไงพี่โยมไม่ได้นะและอย่างนะพี่เป็นคนที่ตั้งมาตรฐานนะสินค้าที่เราขายเนี่ยเราใส่ซองนี้เลยนะ
ขออนุญาตครับพี่ขอเชิญเชิญเชิญครับ
ก็โอเค
พี่พี่นั่งนั่ง
โอเคนะคะ
โทษโทษโทษ
ดีกว่าครับ
นะครับโทษทีครับอ่ะเอาไปนะ
มาอยู่ตรงนั้นครับ
เอาเลยครับ นี่คือมาตรฐานของเรานะครับ เราขายอะไรเนี่ย เราขายเป็นซองที่ให้เด็กเนี่ย เปิดไม่ได้นะ safety proof ใช่ไหมครับ แล้วดอกที่เราขายจากต่างประเทศตอนนี้คืออะไร ก็คือดูเล็กกว่านะ แต่กลิ่นมันดีกว่า
ค่ะ
เราก็เลยนำดอกอันเนี้ยมาให้กับทางเกษตรกรเรารู้ว่าเราต้องปลูกคุณภาพยังไง แล้วพี่ก็ได้นำคุณแอนดี้เนี่ย แอนดี้ come here for a second นะนี่พี่นำมาจากอเมริกาเลยนะ เป็น master grower ที่อเมริกานะ เงินเดือน สิบห้า ล้านบาทต่อปีนะเพื่อมาสอนคนไทยวิธีปลูก
อ๋อ
คนไทยไม่จริงคนไทยปลูกเป็น ปลูกเป็นไหม มันจะปลูกเป็นได้ไงโดยที่เราไม่เคยปลูกกัญชาเพื่อเศรษฐกิจอ่ะ
อืม
งั้นการนำเข้าเนี่ยไม่ได้เป็นการที่เสียหายนะ แต่ให้แฟนนะ แล้วคุณทอมจะนำเข้าตลอดไหม อันนี้ขอให้ลงข่าวนะ ขอ please เลยนะ พี่ไม่โง่พอที่จะเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์ซื้อของเข้ามาหรอก ปลูกในเมืองไทยถูกกว่า คุณภาพน่าจะดีกว่า แต่มันอีกหกเดือนกว่าเราจะได้สินค้ามา
อืม
งั้นในภาวะเนี่ยเราก็นำสินค้าเข้ามา เพราะเราอยากให้หนึ่งปลอดภัย อันนี้ปลอดภัยมากนะ
อ่า
อันนี้เราไม่รู้ว่าเคมีอะไรมั่งนะครับ แล้วเราเป็นบริษัทแพทย์เราต้องทำอ่ะ แค่นั้นเนี่ยไม่มีอะไร
แล้วแสดงว่าไอ้กัญชาที่ปลูก ทำกันอยู่ในส่วนต่างๆของประเทศไทยเนี่ยก็ยังได้ไม่ได้มาตรฐานคุณทอมจะบอกว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไม่มันมันมันมีมันมีเหตุผล
หรือว่ามันต้องพัฒนา
มันต้องก่อนที่พูดน้องต้องเขียนให้ชัดเจนนะ มันมีเหตุผลที่ไม่มีมาตรฐาน มันโทษใครไม่ได้ เพราะเราไม่เคยปลูกอะ เราไม่เคยปลูก อเมริกา แคนาดา อิสราเอล เขาปลูกกันมา ยี่สิบ ปีนะ
ค่ะ
ไม่จริงคุณทอม คนไทยเราปลูกเป็นร้อยปี แต่เราปลูกเพื่อให้เราเสพอย่างเดียวอะ
อ่า อ่า
เราไม่ได้ปลูกเพื่อให้แพทย์
เพื่อให้มันเกิดประโยชน์อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อันเนี้ย ถ้าน้อง อันเนี้ยเราชัดเจนนะ เวลาคุณมาเนี่ย เราจะถามคุณก่อนเลย เรามาคลินิกเรานะ เราจะถามคุณสามคำถามเลย คุณมาเรื่องอะไร ถ้าเขาบอกเขานอนไม่หลับ เราก็จะบอกว่า เอา เอาดอกนี้ไป ถ้าเขาบอกคุณเครียด คุณเอาดอกนี้ไป ถ้าคุณเป็นมะเร็ง คุณเอาดอกนี้ไป เมืองไทยยังไม่ถึงระดับนั้นไง
อืม
สอง การตั้งโรงเรือนปลูกเนี่ย มันต้องปลูกข้างใน คนไทยตอนนี้คือปลูกกัญชงและปลูกข้างนอกอย่างเดียว เราก็ต้องมาสร้างโรงเรือนใหม่หมดเลย โดยที่ต้องเอาแอนดี้เนี่ยมา ไม่จะว่านะ สิ่งที่แพงสุดคือติดไฟ
อ๋อ
สิ่งพวกนี้ไม่คนไทยทำไม่เป็น แต่เราควรจะมี transfer technology หน่อย เหมือนกับให้แฟนนะ เบนซ์อ่ะ อันนี้คุยเขียนนะ เบนซ์ก่อนเนี่ยเขาจะสร้างจากเมืองไทยเนี่ย ในเมืองไทยเนี่ย เข้าเบนซ์จากต่างประเทศเข้ามาก่อนไหม เขาเบนซ์จากต่างประเทศเข้ามาก่อนนะ เพื่อจะได้เรียนรู้ว่าควรจะประกอบยังไง แล้ววันนี้ก็คือซื้อสิ่งที่ประกอบในเมืองไทยแล้ว logic พี่คือ logic นั้นเลย ไม่มีใครโง่พอหรอกที่อยากจะนำของต่างประเทศเข้ามาในเมืองไทย ถ้าไม่จำเป็นมันก็เบนซ์ บี เอ็ม เขาก็ผลิตในเมืองไทยกัน เพราะมันผลิตเป็นแล้วไง แต่วันนี้เรื่องผลิตไม่เป็นแค่นั้นเอง
อืม มันเหมือนโดนขัดขั้นขัดขาไหมคะแบบว่าธุรกิจของพี่ดูเหมือนแบบอย่างที่พี่บอกว่าแบบคนทำธุรกิจตรงเนี้ย เหมือน
เหมือนกับว่าเขามองว่าคุณทอมเป็นเป็นเป็นมาตรฐานแต่เขาอาจจะไม่ยอมรับเอาแล้ว
แบบแค่ คุณมอนอืม มาตรฐาน
ที่เขาทำกันอยู่ล่ะอะไรอย่างนี้ป่ะครับเพราะว่าเหมือนว่าคุณทอมกำลังเซตมาตรฐานของการปลูกกัญชาแบบใหม่
ใช่ อะไรเงี้ย
ไม่แล้วพี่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 อยากพี่อยากตั้งมาตรฐานเพื่ออะไรเพราะพี่อยากให้เกษตรกรทุกคนเศรษฐกิจกรเนี่ยทำเงิน
ค่ะ
ทุกอย่างมันต้องมีมาตรฐานอาทิเวลาขายเนี่ยก็ควรจะใช้ซองอย่างนี้ ไม่ควรจะขายเป็นถุง มันควรจะเป็นซองที่เป็น child proof ใช่ไหมนี่ก็เป็นมาตรฐานที่พี่ส่งออกไป ไม่มีใครซื้อของเราได้ถ้าไม่เป็นซองอย่างนี้ ใช่ไหมครับสองการปลูกเพื่อมาตรฐานคืออย่ามีเคมีอย่ามีธาตุเหล็กอย่ามีอะไรเยอะ นะกลิ่นต้องดีแล้วควรจะปลูกไม่ใช่ให้คน อะไรนะ get high อ่ะ get high ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ เมาแต่เพื่อผลประโยชน์ทางแพทย์อย่างแท้จริง
อืม
แต่พี่ไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งนี้คืออะไรถ้าพี่ไม่นำจากต่างประเทศเข้ามาก่อน โดยที่เอาใหม่นะหลอดแรกที่เขาบอกว่าพี่นำเข้ามาเนี่ยแล้วเป็นต้นไม้คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไอ้แฟร์พี่ไม่รู้เลยว่าคนที่ส่งเข้ามาเนี่ยเขาติดอะไร แต่วันนั้นอ่ะมันไม่ผิดกฎหมายเลยเพราะไม่มีกฎหมายลูก ตอนนี้มีกฎหมายลูกแล้วคืออันนี้ กับอันนี้ พี่ก็เลยทำตามกฎหมายลูกแค่นั้นเนี่ยก็เลยติดอยู่ที่ศุลกากรไง แล้วก็ต้องกลับไปบอกศุลกากรว่าแล้วคุณทอมก็ไม่ได้ส่งเอกสารไปเหรอเพื่อจะบอกว่าทำตามถูกอ่ะแต่ข่าวมันออกจากเพราะพี่รู้ว่า เคยให้แฟร์นะเรื่องเนี้ยให้แฟร์ คนรู้ว่าพี่สนิทกับท่านรัฐมนตรีมากคนก็ต้องมองว่าตรงอำนวย ผลประโยชน์ให้กันไหมโจมตีพี่เพื่อจะโจมตีอนุทิน ไม่จำเป็นพี่รับเลย พี่ไม่เคยบอกเลยพี่เป็นเพื่อนอนุทินแต่อนุทินกับพี่ไม่มีธุรกิจอะไรร่วมกันเลยอันนี้เช็คได้ไปเช็คแบงค์พี่ได้เลยไม่มีเลยเขาเป็นเพื่อนพี่ นะ ก็ไม่จำเป็นที่ต้อง discredit กันหรอก เราพยายามทำให้กัญชาในเมืองไทยคือพี่ไม่อยากให้มันถอยหลังอะ สิ่งดีมันดีกับสิ่งเลวและถ้าพี่ต้องกลายเป็นคนที่รับบาป ในเพื่อให้นักข่าวออกมา เข้าใจกฎพี่ยินดีเอากฎใหม่หมดเลยนะเอากฎเลยนะต้นกัญชาอันนี้ไปยืนยันกับใครก็ได้ ต้นกัญชาตัวลำต้นตัวดอกตัวใบไม่ผิดกฎหมายแล้ว ล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณนำดอก หรือใบ หรือลำต้นมาสกัดฟังคำนี้ดีนะมาสกัด เพื่อจะเป็นสินค้าอาทิสบู่ครีมอาหาร คุณต้องขออนุญาตออ ยอ ไม่ได้ว่าผิดกฎหมายนะแต่คุณต้องขออนุญาตออ ย แล้วออ ยเขาจะบอกคุณเลยว่าคุณห้ามทำมากกว่า ศูนย์จุดสอง ที เอช ซี แล้วก็ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อต่อต่อสินค้านะครับ แต่ไม่มีอะไรคำว่ากัญชาผิดกฎหมายแล้ว นำเข้ามาคุณก็นำได้ ถ้าคุณทำตามกฎของคนพวกนี้ ก็แค่นั้นเอง ก็นี่คือสิ่งที่พี่อยากขออนุญาตแล้วก็บอกคนไทยเลยนะว่า วันนี้พี่อุตส่าห์แถลงข่าวไปแล้วพี่พูดใน Facebook พี่ตลอดนะใครที่อยากมาปลูกกับพี่พี่ยินอันนี้แฟร์นะพี่บอกเลยพี่ตั้งโต๊ะซื้อแต่พี่ขอสองอย่างกันนะเนี่ยใช้เมล็ดเรา ใช้เมล็ดเรา กับสองให้แอนดี้เนี่ยช่วยกรุณาไปเป็นอาจารย์ปลูกให้หน่อยเพราะถ้าพี่มีแอนดี้พี่ปลูกไม่ได้ แค่นั้นเอง เข้าใจนะ นำเข้ามาเพราะวันนี้สินค้าไม่มีอยากนำเข้ามาไม่อยากเลยถ้าพรุ่งนี้มีสินค้าไทยพี่นะ บาทมันเท่าไหร่วะตอนนี้ สามสิบหกจุดห้า บาทไปสี่สิบนี่เจ๊งหมดนะ
แล้วอย่างของพี่
ขอขอขอถามความคิดเห็นเรื่องหนึ่งครับ ในเรื่องของที่รัฐบาลเปิดกัญชาเสรีมาแต่ยังไม่มีกฎหมายครอบคลุมในตัวพี่เองคิดว่ายังไงครับ
ก็พี่ต้องบอกว่า พี่เนี่ยพูดตลอดจริงๆแล้วมันมีกฎหมายครอบคลุมอย่างวันนี้ให้แฟร์นะก็มีกฎหมายมาครอบคลุมพี่ แต่มันไม่ชัดเจนแค่นั้นเองวันนี้ก็มีกฎหมายของ วันที่พี่เอามาแรกเนี่ยไม่มีกฎหมายครอบคลุมเลยใช่ไหม ไม่มีใช่ไหม วันนี้มีแล้วไง ก็มาครอบคลุมพี่ก็ถูกต้องเลย แต่จริงๆแล้วคำว่ากฎหมายครอบคลุมพี่ว่า มันก็เป็นสิ่งนี้แหละ ที่หลายๆอย่างที่คนเขาอาจจะทำไปเนี่ยเพราะวันนั้นกฎหมายมันยังไม่ออก แต่ที่พี่เข้าใจจากกระทรวงสาธารณสุขเองหรือใครเนี่ยเขาก็รีบออกกฎหมายออกมา งั้นวันนี้มันก็เลยมีกฎหมายครอบคลุมเรื่องการนำเข้าไปโดยที่พี่นำเข้าหล็อตแรกเนี่ยมันไม่มี ก็ไม่เป็นไรก็ร่างกันไปเรื่อยๆเอาเป็นบทเรียนว่าควรจะทำยังไง นะสุดท้ายแล้วเรามีเจตนาเหมือนกันทุกคน ไม่ให้เด็กใช้ นะครับ ไม่ให้การเป็นเสพ พี่ถึงมีคลินิกนี้ไง พี่อยากเจตนาคือให้คนที่เป็นโรคใช้กัญชาจริง นะครับคนที่มารับของจากเราเนี่ยต้องมารับที่คลินิกอย่างเดียวนะเราไม่ให้นะถ้าคุณไม่มารับที่คลินิก นะครับงั้นเพื่อตอบน้องเนี่ยพี่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากการที่ น้องพูดไม่ผิด กฎหมายมันไม่ชัดเจน แต่มันก็ชัดเจนไปเรื่อยๆจริงๆแล้วถ้ากฎหมายชัดเจนตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราไม่แถลงข่าวกันนะวันนี้ ถูกต้องไหม ก็แค่นั้นเนี่ยแต่เมื่อกฎหมายเปลี่ยนไปในฐานะที่เป็นนักธุรกิจพี่ก็ต้องทำตามกฎหมายที่มันเปลี่ยนไปแค่นั้นเอง ก็จบ
แล้วคิดว่าจะจะทำยังไงต่อไปกับคนที่ปล่อยข่าวลือในเรื่องที่แบบที่โดนหยุดไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เอางี้แล้วกันคนไทยเนี่ยชอบฟ้องหมิ่นประมาทใช่ไหม พี่ยืนยันกับทุกคนในนี้นะพี่ไม่ฟ้องสักคนเลย พี่ไม่มีเจตนาที่จะฟ้องใครเลยจริงๆแล้วคนเขาบอกพี่นะคุณทอมรวยเลยคราวนี้ คุณทอมรวยเลยอ่ะ ไม่เอา พี่ว่าเราต้องเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว นะถ้าพี่ไม่อยากให้คนด่าพี่ก็อย่าทำอะไรเลยดีกว่า อันนี้แฟร์ แต่เมื่อเราทำแล้วเราต้องรับพายุให้ได้วันนี้พายุเข้า แต่พวกน้องเข้ามาช่วยที่เป็น อะไรนะร่ม กันฝนที่จะให้คนไม่เข้าใจผิดพี่ appreciate ที่เรียกมาแล้วพวกน้องก็ยินดีมาเพราะนี่เป็นข่าวที่ใหญ่ เพราะมันทำให้เห็นว่าข่าวลือในเมืองไทยเนี่ยมันทำร้ายได้เร็วมาก ถ้าพี่ปล่อยให้สิ่งนี้ทำร้ายพี่นะพี่คงสติแตกไปแล้วอ่ะ ไม่ทำนะครับไม่ทำงั้นพี่ไม่พี่ไม่พี่ไม่เดินคดีกับใครเลยนะใครอยากว่าอยากด่าพี่ว่าแต่พี่ขออย่างคนอยู่บนพื้นฐานของของความยุติธรรมของเขาที่ถูกต้องนะสรยุทธ์เขาอุตส่าห์เขียนโอ้โหเป็นเป็นบทเลยนะโอ้โห ดีนะสรยุทธ์ก็คงไม่อยากนอนนะเขาเขียนเหมือนพี่อะพี่ก็ยินดีเขาก็ไม่ได้พูดอะไรผิด ถ้า ท่านพัชระพัชระใช่ไหมพัชระ คิดว่าจะเรียกพี่เข้าไปก็เรียกพี่เข้าไปท่านพัชระก็ไม่ได้ผิด แต่ไทม์ไลน์เขาผิด หรือการที่เขายกข้อให้พี่เนี่ยมันผิดเพราะเขาบอกพี่ไปสมแดงพี่ไม่ได้สมแดงเลย คนที่สมแดงเมื่อกี้ก็มีน้องคนหนึ่งพูดขึ้นมาดีมากคนที่สมแดงคนส่งเข้ามานะไม่ได้กับพี่พี่รับของอ่ะ พี่ไม่รู้เลย ก็แค่นั้นครับงั้นไม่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 เจตนาที่จะทำร้ายใครเลย นะ
ขออนุญาตเรียนสอบถามค่ะเห็นว่า
ไม่ต้องขออนุญาตถามเลย
เห็นว่าทาง กรมศุลกากรได้มีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปแจ้งความ
ไม่มีเมื่อกี้เช็คกับทางทางสุวรรณภูมิแล้ว
ไม่มีแจ้งความทางคุณโส
ก็ถ้ามีเขาบอกเขาจะแจ้งความภายในเย็นนี้ใช่ไหม
คุณทอม ค่ะ
เราคงไม่นั่งอยู่ตรงนี้ ใครเอาไปเอาไปเลยแต่แต่อันนี้ต้องเอาไปบดนะคอยรู้ใช่ไหมต้องเอาไปบดแล้วดูดนะ แต่อันนี้ไม่ค่อยดีนะอันนี้อันนี้ยังไม่ค่อยดีนะ พี่เป็นนักธุรกิจนะพี่ไม่โง่ ที่จะเอาเงินบาทไปเงินดอลตอนนี้เท่าไหร่สามสิบหกจุดหนึ่งใช่ไหม เกิดสี่สิบขึ้นมายิ่งชิบหายนะ งั้นเราต้องปลูกในเมืองไทยเกษตรกร ทำผลิตภัณฑ์ที่ดี ที่เป็นเงินได้ถูกต้องใช่ไหม แล้วถ้าคุณไม่เคยรู้ว่าคุณต้องปลูกอย่างเงี้ยแต่คุณปลูกแต่อย่างเงี้ย แล้วคุณจะทำมาตรฐานที่ชาวโลกก็จะซื้อคุณได้ยังไง พี่ถึงนำเข้ามาก่อน เพื่อเตรียมตัวที่เราก็มีคณะกรรมการโดยที่ขบวนการของคุณแอนดี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้สร้างความกลัว อันนี้เขานี่ก็เป็น expert เขาเปิดเป็น อ่านอกจะดูนะ การแตกต่างของดอกนะ อ่ะดมก่อน มันเล็กกว่าแต่มันแรงกว่า ดมดมก่อนต้องดมก่อนใครอยากดม บอกเองเลยว่า ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายเนี่ยแล้วดอกเป็น ส่วนดิบมันผิดกฎหมายตรงไหนอะเลยว่าตกลงกัญชาหรือกัญชงเนี่ย ส่งเข้ามาเนี่ยผิดกฎหมายไหม